เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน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 สิเอาผัวไปเทิน เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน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 สิเอาผัวไปเทิน ทั้งเปียทั้งน้อยเพราะข่อยบ่รอบ่ขาวบ่สูงบ่ยาวคือผัวชาวบ้านเพิ่นใส่เวียกใส่งานขี้ข้านบ่มีไผเกินเรื่องล้อเรื่องเซินเพิ่นบ่ยอมแพ้ผู้ใด บ้านเหนือบ้านใต้งานใดก็ไปแซมแลมไปแจกไปแถมแดนเซอร์ใจใหญ่ใหญ่บัดเวียกอยู่บ้านเฮ็ดบ่ได้ดังใจสิเอาไปเทินผู้ใหม่ ให้มันใหญ่กว่าเก่า เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน วะพวกเขาสูงใหญ่ยาวอาดลาดคือซีดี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 ขนาดเราใจผู้สาวสิไปนั่งฮะฮ่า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 พวกข่อยก็ห่วงเงาเงาพ่ออยากม่อมเหล่าขาว แล้วเอาผัวไปเถิน ทั้งเปียทั้งน้อยเพราะข่อยขี้ลายอีหลีแต่ก่อนแต่กี้เรื่องไหนก็ยกให้เพิ่นแต่เดี๋ยวนี้นะจะจ้าปันใดก็เมินสิเอาผัวไปเทินให้มันหมดแนวซ้ำซา เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน วะพวกเขาสูงใหญ่ยาวอาดลาดคือสีดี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 ขนาดเราใจผู้สาวสิไปนั่งฮะฮ่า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 พวกไข่ก็ห่วงเงาเงาพ่ออยากม่อมเหล่าขาว แล้วเอาผัวไปเถิน ทั้งเตี้ยทั้งน้อยเพราะข่อยขี้ลายอีหลีแต่ก่อนแต่กี้เรื่องใดก็ยกให้เพิ่นแต่เดี๋ยวนี้นะจะจ้าปันใดก็เมินสิเอาผัวไปเทินให้มันเบิดแนวซ้ำซา เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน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 สิเอาผัวไปเทิน เฮ้ยเรียกว่าการงานมาสั่งไปหาตีตะไคร้นอกบ้านบัดไก่ตัวบ้านผู้จักตี วะพวกเขาสูงใหญ่ยาวอาดลาดคือสีดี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 ขนาดเราใจผู้สาวสิไปนั่งฮะฮ่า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 พวกใครก็ห่วงเงาเงา
แวะมาเยี่ยมเราได้ที่ YouTube Channel GMM Grammy Gold Official แล้วอย่าลืมกด Subscribe
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่ต้นโอ้
สวัสดีครับพอลล่า สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะฮะที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับเพื่อนกันวันเสาร์
ย คึกคัก ค่ะ แม่นแล้วจ้า
นะฮะช่วงเวลาดีๆประมาณบ่ายโมงครับจนกระทั่งถึงบ่าย3 โมง
หอดบ่าย 3ด้วยจ้า
2 ชั่วโมงเต็มๆนะฮะที่เราจะได้อัปเดตเรื่องราวของศิลปินจาก Grammy Gold นะฮะ
ใช่ค่ะพี่ต้น
ได้ฟังเพลงใหม่ก่อนใครเพื่อนนะฮะแล้วก็เรื่องของโชว์จัดเต็มนะฮะแล้วเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนกับศิลปินที่คุณชื่นชอบนั่นเองนะฮะ
โชว์ใหม่ๆด้วย แม่นแล้วจ้า
เริ่มแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 12 นะครับ
ชั้น 12 ค่ะมาให้กำลังใจกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งวันนี้แฟนคลับมาน่ารักมากๆ
แฟนทีวีครับ แล้วก็มี
ใส่เสื้อสีชมพูเหมือนน้องพอลล่าเลย
คือแฟนกับพอลล่าใช่ปะ
อยากให้เป็นอย่างนั้นค่ะ
หรือยังไงเนี่ย
อยากให้เป็นอย่างนั้น แต่พี่อ่านก่อนสิคะ เอาผัวไปเทิร์นสำหรับเจ้าของเพลงนี้ค่ะ แฟนคลับเขามาเยอะวันนี้
อ๋อเหรอ
เพลงที่เพิ่งจบไปต้องบอกว่ากระแสแรงแล้วก็ดังมากๆ ดังทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วประเทศ ดังข้ามออกไปนอกประเทศก็มี
ขนาดนั้น
แม่นแล้วค่ะอายโอ้
โอ้โหตายละไม่ได้ละไม่ได้ละและตอนนี้นะฮะเธอคนนี้อยู่ในห้องส่งในรายการเพื่อนกันวันเสาร์เรียบร้อยนะครับพบกับน้อง
ยบ่ได้แล้ว พร้อมแล้ว ลำยองน้องหินหาว
นกลำยองหนองหินห่าวครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีมากขอบคุณมากจังเลยครับ
เชิญนั่งค่ะอุ้ยสวยค่ะสวยมือนี่
อีกครั้งนะฮะสำหรับนกฮะลำยองหนองหินห่าว
ค่ะ
โอ้โหนี่เซ็กซี่มาก
เซ็กซี่แล้วก็สวยเหมือนเดิม
แหมหนูเซ็กซี่ทุกวันเลยพี่ต้นนะ
นี่
โอ
พี่ต้นเริ่มแบบว่า
้
อย่างเงี้ยคืออะไร
ไม่ เย็นเย็น
ทีมงานคะขอกระดาษหน่อย
อ๋อ
อากาศเย็นฮะอากาศเย็นช่วงนี้หนาวไหม
ไม่หนาวค่ะ
เนาะ
พี่จะถอดแจ็คเก็ตให้น้องเขาเหรอ
อบอุ่น
มีไหมเนี่ยไม่มีเลย นะฮะวันนี้เนี่ยเราได้อยู่กับน้องนกนะฮะลำยองหนองหินห่าวนะครับมีเรื่องราวเล่าสู่กันฟังเยอะแยะไปหมดแล้วก็มีเขาเรียกว่าไงนะเป็นเสียงเรียกร้องจากแฟนเพลงเยอะมากๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะอยากให้มาอีก
โดยเฉพาะในเรื่องของเพลง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตอนนี้มันดังไปไกลแล้ว
แม่นแล้ว
นะฮะไปไหนมาไหนคือเพลงนกสนุกทั้งนั้นเลยอะที่จบไปเมื่อกี้นี้คือเพลง
ค่ะ
เอาผัวไปเทิร์นค่ะ
นั่นสินะฮะเป็นเสื้อนะ
นี่ค่ะแล้ววันนี้มีมาแจกด้วยขอบอก
พอล่าก็ใส่อยู่
ค่ะใช
ค่ะ
่
เนาะ
แฟนๆทางบ้านค่ะต้องย้ำกันนิดนึงละกันค่ะวันนี้เกมของเราง่ายมากๆเลยนะคะแค่ส่งข้อความค่ะทักทายน้องนกลำยองหนองหินห่าวค่ะทักทายอะไรก็ได้วันนี้นกสวยวันนี้นกเซ็กซี่ได้หมดเลยค่ะส่งเข้ามาที่เบอร์นี้เลยค่ะ4642999ย้ำกันอีกทีนะคะ4642999หรือว่าเข้าไปโพสต์ในแฟนเพจของแฟนทีวีแฟนทีวีได้เลยค่ะของรางวัลวันนี้มีมากมายนี่เลยน้องนกมีเสื้อมาแจกค่ะ
ค่ะ
เอาผัวไปเทิร์นค่ะนอกจากนั้นยังไม่พอค่ะก็ยังมีเสื้อแฟนทีวีที่เราแจกกันทุกเสาร์อยู่แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะคะก็ยังมี USB ค่ะ
โอ้โหของรางวัลเยอะมากอ่ะ
ใช่
ของแฟนทีวีมอบให้เช่นเคยค่ะส่งกันมาเยอะๆนะคะเด้อ และแฟนคลับทางบ้านคนไหนนะคะที่อยากจะโฟนอินคุยสดๆกับน้องนกวันนี้ลงทะเบียนเข้ามาเดี๋ยวโหลดจ้าที่เบอร์นี้เลย 0801776211 จ้าย้ำหน้ามาอีกหนึ่งครั้ง 0801776211 นะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ต้น
เดี๋ยวก่อนนะอันนั้นเนี่ย ท่านเนี่ยคำถามก็อย่างที่พอลล่าบอกก็คือ
มาแล้ว
อยากจะบอกอะไรกับนกลำยอง
ใช่ค่ะวันนี้อยากบอกอะไรรีบๆบอกเข้ามามีรางวัลมอบให้
อยากจะบอกว่าลำยองเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะหรือจะบอกคิดถึงลำยองจังเลยอย่างเงี้ย
ชมมาเยอะๆยิ่งดีค่ะย่องเขามาเลย
ค่ะส่งมาจังเลยค่ะ ไม่พี่ต้นอ่ะสายตาพี่ต้นอ่ะ
น้องสายตาพี่ต้นเป็นยังไงอีหล่ะ
สลับที่กันไหม
เอาอีหลีติพี่ต้นอย่าทำให้น้องเขากลัวสิพี่
ไม่ น้องรู้สึกอย่างนั้นเหรอฮะนกรู้สึกอย่างนั้นเหรอ
หนูไม่รู้สึกแต่หนูเห็น
เอา
ไม่เห็นเหรอไม่คือผมก็อยากจะเป็นคนคนหนึ่งเพราะว่าต้องยอมรับผมก็เป็นแฟนเพลงของนกลำยองนะฮะแล้วก็พี่ก็มีสิทธิ์ที่จะบอกกับนกอะไรกับนกก็ได้
พี่อยากบอกอะไรล่ะ
ค่ะบอกว่า
พี่รักนกนะ
เฮ้ยเกรงใจแฟนคลับเขาจักหน่อย
แล้วพี่จะได้อะไรไหมเนี่ย
ระวังนกจะเอาพี่ไปเถอะนะ
เหรอ
ต้องถามแฟนคลับลำยองก่อนนะพี่ต้นนะโอเคไหม
อนุญาตไหมคะ
คงโอ้ตายแล้วนะฮะเดี๋ยว
เอาเงียบ
ก่อนนะเดี๋ยวผมต้องพยายามแบบไปตะล่อมนะเกลี้ยกล่อมจนกระทั่งแบบแฟนเพลงเขาเดี๋ยวก่อนนะแฟนเพลงทุกคนที่ชมอะไรนะจ๊ะ
อ่า
จีบเอาสิคะ
<laughs> อ่า
แสดงว่าอนุญาต
เขาบอกว่าจีบเอาสิคะ ฉันผมมีโอกาสลุ้นใช่ไหมฮะนะฮะจะได้ไม่ได้เดี๋ยวรอกันต่อไปแล้วกันแต่ว่าที่แน่ๆก็คือนอกเหนือจากผมจะบอกอะไรกับนกแล้วนะทุกคนบอกอะไรกับนกก็ได้นะฮะส่งเข้ามาทาง
ค่ะ
SMS แล้วก็ทาง Facebook แล้วก็คุณผู้ชมคุณผู้ฟังแต่แฟนคลับก็นะสามารถที่จะส่งข้อความเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ Facebook ของเรา ส่งได้เหมือนกันค่ะมาพูดถึงกระแสกันดีกว่าพี่ต้น
อ่ะ พูดถึงกระแสของเพลงเพลงนี้นะครับเอาผัวไปเทิร์น
ใช่ค่ะ
มันเยอะมากอ่ะ
แม่นแล้ว
มันเป็นเพลงสนุกมากนะครับ
ใช
เป็นจัง่ใดค่ะเวลาไปลอง
โอ้โหแบบ
กระแส
เหมือนเพลงชาติกระเทยเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่านอกจากว่า
โอ้โห
คนที่เป็นภรรยาจะชอบแล้วนะคะคนที่เป็นสามีก็ยังชอบเพราะว่าจังหวะเด้งดีมากเลยแล้วก็
เด้งคัก
สาวประเภทสองนี่ยิ่งชอบค่ะไปหน้าเวทีนะมีแบบทุกท่าเลยตีลังกาหมุนรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ เรามีภาพยืนยันพี่ต้น
ค่ะใช่
เรามีภาพยืนยันค่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมมันเป็นเพลงประจำชาติของกระเทยหรือยังไง
กระเทยไปแล้ว
โอ้จังหวะเด้งไงคือซีดี
ซีดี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 ซีด
ซีดี ซีดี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 อ่
ีขนาด
อะไรอย่างเงี้ยหรออ้าวเดี๋ยว
า
แม่
ลองดูภาพไปฮะว่ามันเป็นยังไงมันเด้งๆแบบไหน
อ้าว หลายๆกระแสค่ะเราไปดู
ค่ะ
ฮะฮะฮะ
ค่ะตั้งแต่หน้าเวทีหลังเวทีค่ะว่าเป็นยังไงและใครเอาไปร้องบ้างค่ะไปดูกันเลย
เชิญฮะเชิญฮะ
ซีดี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 ขนาดหุ่นเหล่าใจผู้สาวสิไปนั่งฮะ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 พวกคอยจะห่วงเงาเงาพ่ออย่ามอมเราขาว แล้วเอาผัวไปเถอะ เอาผัวไปเถอะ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 
เอาผัวไปเถอะเอาผัวไปเถอะเอาผัวไปเถอะสิเอาผัวไปเถอะผัวไปเถอะเอาผัวไปเถอะเอาผัวไปเถอะสิเอาผัวไปเถอะ
โอ้โห
โอ้ย บอกเลยว่ากระแสเขาคักอีหลีคักอีหลี
เฮ้ย มันไม่ธรรมดา
มันบ่ธรรมดาค่ะพี่ต้น
นะฮะมันเป็นเพลงปลดปล่อยอ่ะนะฮะ
เนาะ
เหมือนเป็นเอกลักษณ์ของลำยองเลยนะคะแบบ
ค่ะ
ถ้าต้องมีจังหวะเด้ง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 คืออาจารย์สวัสดิ์ให้เป็นเอกลักษณ์ของลำยองไปเลยค่ะ
เออเออเออ
กับเพลงสนุกกับเพลงเด้งปล่อยให้เต็มที่ทั้งหน้าเวทีนิ้วก็เอาให้มันสุดฤทธิ์ไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เพลงเนี้ย เด้งขนาดนี้แล้ว
เออ
ซิงเกิลต่อไปเด้งหนักกว่านี้อีก
อันนั้นแน
เดี๋ยว
่ แง้มออกมานิดนึงแล้ว
มีอะไรพิเศษพิเศษกับลำยองแน่นอนครับนะแล้วก็แบบที่แรกในโลกอ่ะเอางี้ดีกว่านะเดี๋ยวติดตามกันต่อ
โอเค
เอาเป็นว่าอย่าเปิดนี้ไปไหนละกันอย่าหมุนไปไหน
ไปแล้วกัน โหแต่แบบ มันมันมากอ่ะมันสนุกมาก
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
นะครับแล้วมันในทุกเพศทุกวัยจริงๆนะเพลงนี้
ค่ะใช่แบบตอนแรกก็เข้าใจว่าแบบเด็กจะร้องไม่ได้เพราะว่าเป็นเพลงแบบของผู้ใหญ่แต่ไปมาเด็กร้องมากกว่าผู้ใหญ่
เออ โอ้เหรอ
เนาะไปประมาณเด็ก
คือเด็กแถวบ้านเขาจะไม่ได้สนใจเรื่องเนื้อหาเท่าไหร่เขาจะเอาดนตรี
แล้ว
เนาะ
ค่ะ
มาเห็นบอกว่ามี
ขอให้มวลไปก่อน
พี่ไม่เห็นแล้วคนไหนกระเทยพี่ยังดูไม่ออกเลย
โอ้พี่
ฮะ
เมื่อกี้ที่เด็กๆนะเสื้อน้ำเงินเสื้อเหลืองเสื้อส้มใช่
ใช่หมดเลย
เหรอ
หมดเลยค่ะและที่เด้งเยอะๆนะคะก็เขาแหละ
เนาะเขา
ค่ะ
ต้องยกนิ้วให้เขา
เรียกว่าแล้วมันเป็นการแบบการแสดงออกอย่าง
ตอน ตอนกลางวันยังไม่แปลงร่าง
เออ
ตอนกลางคืนเขาจะแปลงร่าง
เหรอแล้วก็เจอ
นี่ ผู้เห็นเหตุการณ์จริง confirm แล้วค่ะ
โอ้เหรอโอ้โหแล้ว
ตอนกลางวันกลัวแม่เห็นไง
เออ
ว่าเป็นกระเทยพอตกดึกมาแล้วแบบผมยาวเลยสลวยนะกอง
เดี๋ยวพอดา ปัดหน้าทาปากมาเลย
อืม มีหน้าคืนนั้นน่ะรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้
อ่า
เอ๊ะทำไมเอ๊ะ รูปหน้าเอ๊ะทำไมมีหนวดอะไร อ่ะโอเคนั่นคือกระแสที่มันแรงสุดๆจริงๆนะครับต้องบอกว่ามันทุกเพศทุกวัยมากๆนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือมันจะมีท่าเต้นนอกเหนือจากท่าเด้งแล้วเนี่ย
ค่ะ อือหือ แม่นแล้ว ใช่ ทำให้คนรู้จักน้องนกกับท่านี้เลยกับท่าที่มีชื่อว่านารีลุยไฟ
นารีลุยไฟ ค่ะ
นะ
ซึ่งเวลาไปโชว์ที่ไหนน้องนกก็ไม่ลืมที่จะหยิบท่านี้ไปโชว์ไปให้
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
คนได้ถ่ายรูป
ใช่ ผมยังจำได้ครั้งหนึ่งเนี่ยนกเคยมาโชว์ที่
อยากรู้ไหมว่าท่านี้เป็นยังไงพี่เคยมาโชว์ที่นี่
อ่าใช่ค่ะ
นี่แล้วมันแบบว่า
เหมือนสะพานโค้งอ่ะ
ผมว่า อ่ะอย่างเงี้ยน้อยๆอ่ะเพื่อนกันวันเสาร์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้
ใช
ท่านี้มัน่กระจายกันไปทั่วตอนนี้เนี่ยมีคนเลียนแบบหรือยังไง
มีคนเลียนแบบด้วยแต่วันนี้เราอยากจะให้ดูว่าบรรยากาศหน้างานเวลานกไปโชว์แล้วนกโชว์ท่านี้แล้วเป็นยังไงค่ะไปดูดี
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวลองดูเลยฮะบรรยากาศที่เขาไปแสดงบนเวทีกันนะฮะ
กว่า ใช่ค่ะบนเวทีแล้วโชว์ท่านี้เป็นยังไงบ้างค่ะ นี่แหละท่าสวยประจำตัวของน้องนกค่ะ เป็นท่าประจำตัว
เต็ม 10 อ่ะเต็ม10 ต้องให้เลยอ่ะนะ
ค่ะ ให้กี่คะแนนให้11
มีเท่าไหร่ให้หมดเลยอ่ะคือ
แล้ววันนี้แน่นอนได้โชว์อีกแน่
มันเป็นท่าที่แบบว่า มัน miracle มากมหัศจรรย์เหลือเกิ
เนาะ
โอ้โ
น
น้อยคนที่จะทำได้นะพี่
ห
นะฮะ
หนูทำนี่หลังหักนะ
ค่ะ
ไม่
หนูสะพานโค้งอะไรไม่ค่อยเก่ง
อะคือคนทำท่านี้ได้เนี่ยนะฮะอย่างแรกคือ
ตัวอ่อน
ต้องพิจารณาหน้าด้วยนะน้อง
อุ้ยเกี่ยวด้วยเหรอพี่
ไม่รู้พี่รู้สึกงั้น
ยังไงคะ
แรงค่ะ
ไม่รู้ก็ไม่ก็ต้องประมาณนี้แหละก็อย่างน้องเนี่ยนะ
จ้า พิจารณาหน้าด้วยถึงทำท่านี้ได
ถูกต้องนะฮะ
้โอเคค่ะคุณพี่
แล้วมันอ่อนอะไรขนาดนั้นคือไปเรียนอะไรมามันต้อง คือคนอย่างนี้ว่ะคนที่ทำท่านี้ได้เนี่ยมันต้องยังไงมันต้องแบบมันต้องหลังอ่อนมากๆ
เอวอ่อนหลังอ่อนกระดูก
จริงๆท่าแบบนี้เนี่ยมันยังไงครับมันเป็นการประยุกต์กันคือของพวกแนวหมอลำ
คือ
ยิมนาสติก
หรือยังไงฮะ
เป็นนกจะเป็นนาฏศิลป์อยู่แล้วเป็นนางไหของโรงเรียนอยู่แล้วเป็นเรียนนาฏศิลป์มาแล้วก็
เออ ครับ
เป็นออกกำลังกายด้วยเป็นนักกีฬาด้วยค่ะผสมผสานแล้วก็ด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นคนเต้นเก่ง
ครับ
ค่ะ
ค่ะเต้นเก่งก็ฝึกเอาเรื่อยๆอย่างนี้ก็เป็นค่ะ
อืม
แต่ก็คือทำไปมันก็เป็นไปเองนะเวลาไปนวด
จ้ะ
เวลาเราเมื่อยตัวไปนวดกับหมอนวดอะค่ะ
เออ
หมอนวดกระดูกไปไหนหมดอะไรแบบเอาไปไหนมาไหนใช่คือเวลาเขาเอาตัวเราไปยังไงคือ
เวลาเขาคำหาเส้น
ครับ
เราไปกับเขาหมดเลยบิดไปยังไงใช่
บิด ฤาษีดัดตนบิดไปทางไหนก็ไป
ค่ะไปทางไหนก็ไป
เดี๋ยวก่อนแล้ววันนี้เราจะได้เห็นท่านี้ไหม
ได้เห็นสิค
แน่นอ
แล้วเดี๋ยว
ะ
น
ก่อนแป๊บแล้วชุดแบบนั้นไหมชุดแบบที่เราเห็น
ค่ะ ชุดเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้เลยเหรอตายแล้วคุณผู้ชมคุณฟังนะฮะเดี๋ยว
แหม
ชุดเมื่อกี้
ต้องชมต้องฟังแล้วฮะสนุกแล้วฮะอ่ะโอ้โหตื่นเต้นนะอีกเรื่องหนึ่งคือ
อ่ะ ที่ผ่านมาเร็วๆนี้
อ่ะให้มันผ่านไปเร็วๆเร็ว
มัน
กับ
ไหนอะ
ผ่านไปแล้ว
งานของแม่พึ่งพุ่มพวงงานรำลึก 23 ปี
เดี๋ยวโอ้ปรับตัวไม่ทัน
ไม่พี่ต้นบอกว่าขอนาลีลุยไฟก่อนได้ไหม
โอ้โห
เดี๋ยวปรับตัวไม่ทันเมื่อกี้นาลีลุยไฟไปแล้ว
ไปทีละ step สิคะคุณพี่
นะ โอเคจากนาลีลุยไฟเดี๋ยวเราจะได้เห็นการแสดงสดของนก
ค่ะ
ตอนนี้ไปอีกงานหนึ่ง
ไปอีกงาน
ค่ะ
เป็นงานของ
หนึ่งที่เพิ่งไปโชว์มาของแม่
ผู้
แม่พึ่งพุ่มพวง
พึ่งค่ะ
อ๋อครบรอบ
ค่ะ
ที่วัดทับกระดานใช่ค่ะ
การจากไปของผู้พวงดวงจันทร์นะครับนกก็เป็นหนึ่งในนั้น
มีโอกาสได้ไปด้วยเป็นจังไดค่ะเดี๋ยวไปร่วมงานนี้ของแม่พึ่งรู้สึกจังได
ใช่ ดีใจขนลุกเลยใช่ไหมว่าตลอดทั้งงานฝนตก
ค่ะ
ครับ
แต่พอลำยองขึ้นไปร้องสองเพลงคือเพลงเอาผัวไปเตือนกับจีบเอาสิคะ
ครับ
ฝนไม่ตกเลยค่ะเหมือนกับ แบบหนูไปขอพรให้แม่พึ่งว่าขอให้หนูเสียงไพเราะขอให้หนู
ค่ะ
มีเป็นศิลปินที่โด่งดังค่ะ
ค่ะโอ้ขอบอกให้แม่
คนรู้จักหนูทั่วประเทศหนูไม่ต้องการ
ค่ะ
ครับ
อะไรมากหนูต้องการทำมาหากินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่หนูมีความสุขหนูพูดอย่างนี้
โอ้เนาะเป็นบุญยี่หลี
ค่ะหนูไปขอพรจากแม่พึ่งแล้วหนูก็ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับเปิดให้หนูได้แสดงค่ะฟ้าโปร่งไม่ฝนไม่ตกเลยค่ะ
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะในสองเพลงค่ะ
อยากดูบรรยากาศวันนั้นหรือยังไปดูกันดีกว่าค่ะ
ดู ฮะดูฮะ แล้วจะมีท่านั้นมานาลีลุยไฟอีกไหม
แหมอยากดูอยู่ท่าเดียวค่ะไปดูกันค่ะ
เหรอ โอเคฮะ
จีบเอาสิคะ เปิดใจแล้วนะชอบก็มาจีบเลย จีบมาสักดอกแต่บอกคิดถึงเสมอ อยากมาเป็นเคยแม่กับบอกก็ต้องแค่ใจ จีบเอาสิคะ จีบเอาสิคะ เปิดใจแล้วนะ อย่ามัวแต่อายน่ารักสักหน่อยของอร่อยไม่ขายใส่ปากถึงใจ
เป็น ส่วนหนึ่งนะครับของศิลปินที่ไปร่วมแสดงนะครับนะฮะเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะฮะทำความเคารพแล้วก็เป็นการอะไรนะฮะ
ขนลุกมาก
ใช่ค่ะ
ต่อการจากไปของพุ่มพวงดวงจันทร์
แม่นแล้ว
ค่ะ
หลายสิบปีแล้วนะฮะ
ก็หนูไป บนไว้ปีที่แล้ว
เออ
งานแม่พึ่งนี่แหละหนูก็บอกว่าขอให้เพลงหนูออกมาเร็วๆนะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ถ้าซิงเกิลหนูออกมาแล้วหนูจะมาร้องถวายแม่พึ่งหนูก็ไปค่ะ
โอ้เนาะที่ไปอย่างนั้นด้วย
แล้วเจ้าบอกว่า หนูก็ไปอีกบนอีกว่าขอให้หนูมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ
อืมอืมอืม
มีคนรู้จักหนูทั่วประเทศ
ครับ
หนูบอกปีหน้าหนูจะมาอีก
อื
หนูขอ PR ไปเลยงานนี้ <laughs> หนูขอให้หนูไปแล้ว
ม ขอไปเองเลย
<laughs> หนูขอ
ใช่ไหม
ให้หนูไปเถอะงานนี้อย่างเงี้ย
เออ
เออดีดีจ้าแมน
ขอไปเองค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่แบบสร้างสีสันในวันงานวันนั้นได้อย่างเป็นอย่างดีทีเดียวเพราะสังเกตได้จากภาพที่เราเห็นไปนะฮะกับคอนเสิร์ตที่วัดทับกระดานนะครับในวันจากไปของพุ่มพวงดวงจันทร์ครับอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่นกบอกว่าขอให้หนูนะโด่งดังนะประสบความสำเร็จ
แมนเนาะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โด่งดัง
คือหนูว่าประสบความสำเร็จอยู่แล้วโด่งดังอยู่แล้วในประเทศยังไม่พอดังถึง
ค่ะ
ออกนอกประเทศเลยค่ะ
ขนาด
go inter ไป Japan
ไปถึงญี่ปุ่นฮะ
โอไฮโยโอไฮโย
นะครับคือมันพิสูจน์ได้จากอะไรคือจะมีเว็บไซต์หนึ่งนะฮะ
ค่ะลูกทุ่งไทยแลนด์ค่ะที่คนญี่ปุ่นที่นู่นทำขึ้น
เว็บไซต์ลูกทุ่งไทยแลนด์นะฮะ ครับนะฮะเขามีการโหวตกันทุกปีว่า
ค่ะแล้วก็โหวต ค่ะ ศิลปินที่ชาวญี่ปุ่นชื่นชอบมากที่สุดที่เป็นศิลปินลูกทุ่งของไทยค่ะคุณชอบใครมากที่สุดแล้วชาวญี่ปุ่นก็ลงคะแนนเสียงเยอะแยะมากมายร่วมโหวตให้กับน้องนกลำยองหนองหินห่าวค่ะ
ไทยนะ คือจะมี ศิลปินหลายๆคนเนี่ยนะฮะเยอะแยะไปหมดเลย พูดง่ายๆก็คือในปีนี้นักร้องลูกทุ่งหญิงที่ได้รับการโหวตมากที่สุดของคนญี่ปุ่นในเว็บไซต์ญี่ปุ่นนี่ผมพูดถึงเว็บไซต์ญี่ปุ่นอย่างเดียวแล้วคนที่โหวตคือคนญี่ปุ่นทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือลำยองหนองหินห่าวและวันนี้เรามีตัวแทนนะฮะจาก
จากประเทศญี่ปุ่นเลย
ประเทศญี่ปุ่นเว็บไซต์ที่ชื่อว่าลูกทุ่งไทยนะฮะขอบคุณมากขอเรียนเชิญ
ค่ะ ค่ะขอเชิญพี่สมชายค่ะ
ท่านนี้ เขาคือคุณสมชายเหรอฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะต้นค่ะ
สมชายชื่อภาษาไทย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
พูดภาษาไทยได้พูด
พูดได้นิด
นะฮะ
ได้ครับได้ครับ
หน่อย
ได้ครับคุณอะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อสมชายโยชิดะครับ
สมชายยูชิดะ
สมชายโยชิดะ
ทำไมมีชื่อไทยด้วยอ่ะเป็นคนญี่ปุ่นหรือคนไทยหรือ
คนญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ
โอ้คนญี่ปุ่นแท้ๆ
ใช่ครับ
แต่พูดไทยได้
ใช่ครับ
เอางี้ โทษฮะผมอาจ จะสนทนากับ ท่านนี้อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างคนที่สามารถพูดได้ดีที่สุดนั่นคือเมียของคุณสมชายคุณเมียมานี่
โอ้ยคุณพี่คะโสดแล้วค่ะ
เมียคุณสมชาย
เมียกลายเป็นเมียแล้วบอกค่ะ
เมี
โอเคค่ะ
ยสัมภาษณ์ผัวหน่อยนะเอายังไงเขามายังไง
คนนี้จิวา
เจอกันได้ยังไงอะไรเงี้ย
คัมบังวา คนนี้จิวาสวัสดีค่ะพี่สมชายค่ะอย่างน้อยนะคะก็อยากจะถามความรู้สึก
เอาแบบผัวเมียเขาคุยกันน่ะที่บ้านน่ะ
โอ้ยพี่ค่ะ หนูไม่ใช่เมียพี่เขาเดี๋ยวเมียพี่เขาที่ประเทศญี่ปุ่นตามมาตบหนูเด้อ
โอ้ยกว่าเขาจะมาแล้วก็หนีทันแล้ว
อยากจะให้พี่สมชายช่วยพูดถึงรางวัลนี้แล้วก็กระแสตอบรับของน้องนกลำยองที่ประเทศญี่ปุ่นสักหน่อยค่ะ
ก็เราให้โหวตกันว่ามีศิลปินชื่อดังที่ คนที่ชื่อ
ที่ถือรางวัล
เชิญฮะ
เชิญค่ะ
ก็ ชอบคนญี่ปุ่นชอบ
ค่ะ
ศิลปินคนไหนแต่ว่ายกเว้นมีได้รางวัล
อืม
ค่ะ
ก็ยกเว้นแล้ว
อืม
ก็ยัง
ยกเว้นคนที่เคยได้รางวัล
ยกเว้นคนที่เคยได้รางวัล
ค่ะ
ใช่ครับ
มีล่ามแปลให้ด้วย
ค่ะ
ครับ แล้ว ปีนี้จะตั้งแต่เดือน3เดือนหนึ่งจะโหวตกันแล้วก็เลยได้คะแนนอันดับหนึ่ง
ค่ะ อันดับหนึ่งมาค่ะแล้วมีอะไรอยากจะกล่าวกับน้องนกบ้างคะ
ครับ ผม ขอให้ดังกว่า
ค่ะ
นี้เยอะ
ค่ะสาธุ
และในโอกาสนี้พี่ต้น เรียนเชิญให้พี่เขามอบรางวัลดีกว่า
ครับก็นะ
อันนี้คือโล่โล่
ก็มีอันนี้คือเป็นอะไรฮะเป็นรางวั
เป็นรางวัล
รางวัล
ลที่ทำให้กับนกลำยองหนองหินห่าวนะฮะ
ครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะก็ขอเชิญพี่สมชายนะคะมอบรางวัลนะคะศิลปินยอดเยี่ยมสำหรับคนญี่ปุ่นให้กับน้องนกลำยองค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
น่ายินดีมากนะครับ ต้องบอกนะครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นรางวัลที่คนญี่ปุ่นเขาโหวตให้จริงๆนะฮะ
น่ารักมากๆเลย
ค่ะ
ให้กับนักร้องลูกทุ่งในเมืองไทยและคนที่ได้ก็คือลำยองหนองหินห่าวในปีนี้นะฮะ
ค่ะ
นะครับก็ยินดีด้วยนะนกเองละฮะเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไง
ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณสมชายคุณชิโรแล้วก็อีกหลายๆท่านที่เป็น แฟนเพลงชาวญี่ปุ่นแต่ อยู่เมืองไทยนะคะได้นำภาพการแสดงอะไรภาพถ่ายลอง สวยๆอย่างเงี้ยค่ะไปโปรโมทให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้ก็เลยกลายเป็น ยอดนิยมของชาวญี่ปุ่นไปนะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆคะ
เดี๋ยวก่อน่นะก่อนจะไปนิดนึงคือตามปกติเนี่ยรางวัลเท่าที่ผมเห็นนะอ่ะจะเป็นโล่บ้างเป็นถ้วยบ้างอันนี้ให้เป็นนาฬิกาฮะ
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นนาฬิกาคะพี่สมชาย
ก็ไม่เป็นอะไรนะ
ก็ไม่เป็นอะไรนะคะพี่
เพราะว่าจะได้มีเวลาเป็นของตัวเอง
เขาบอกแล้วจะได้มีเวลา
ขอโทษครับ โอเคครับผม
เนี่ยสงสัยไปเรื่อย
ไม่ควรสงสัยมากกว่านั้นนะฮะแต่นี่คือเรื่องที่น่ายินดีให้กับลำยองหนองหินห่าวนะฮะยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
สุดยอดมากเป็นความภูมิใจของคนไทยด้วยนะครับ
ะ
เอาละฮะตอนนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกับลำยองหนองหินห่าวนะครับ
พักกันสักครู่เดียว อัปเดตเรื่องงานเพลงใหม่ด้วย
ตอนนี้ ผัวกับเมียไปคุยกันหลังเวทีก่อนแล้วกันอ่ะเจอกัน
โอเคค่ะเดี๋ยวเชิญพี่สมชายนะคะ
โอเคครับ
<laughs> ไปกันเลย
พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน